บอกตัว
งวดนี้ที่สี่ก็ห้ารักมัน
อ๋องวดนี้แม่ว่างวดนี้มีที่สี่กับห้าครับเลขลัก
นะ
เลขลักงวดนี้มีสี่กับห้า
อืม
ครับ
อ่าหลักมีสี่กับห้าเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราจับคู่ใช่ไหมครับ
ครับเราจะ
อ่าเดี๋ยวเราจับคู่นะครับ
เอา
เดี๋ยวแม่จะจับคู่เป็นตัวไหนกัน
ได้รักสี่รักสี่ก็เอา ศูนย์ หนึ่ง สาม เอาสี่มาจับคู่ รักห้า หกแปดเก้าเอาห้ามาจับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้น้องนิวจะพามาตาม
ครับ
แนวทาง
ผมแนวทางเป็นเลขสูตรคำนวณของแม่ทองพูนครับ
เป็นสูตรคำนวณ
ครับ เป็นสูตรคำนวณ
เข้า เข้ามาตลอดเลยน้องนิว
เข้าครับผมแต่เวลาเข้าก็เข้าตรงๆนะครับแบบไม่ต้องกลับเลยนะครับ
ค่ะ
งวดก่อนก็ได้หกศูนย์นะครับ
เมื่อก่อนได้หกศูนย์
ครับ
อ่าเดี๋ยว
แล้วก็เลขเลขหลักแกเลขหลักเหมือนเลขหลักที่ต้องเอามาจับคู่ก็คือว่าไม่หลุดนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปตามแม่ทองพูนเนาะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ทองพูนครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับ แม่ทองพูนก็เป็นสูตรคำนวณเนาะ
สวัสดีครับแม่ทองพูน
ครับสูตรคำนวณครับ
จ้า
สูตรคำนวณนะครับผม
สวัสดี
อันนี้
สูตรคำนวณครับเรามาตามเป็นครั้งแรก
น้องนิวนะครับ ไกด์นำทาง
ก็คือ ครับก็คือคุณแม่นี่
มากับทีมงาน
ของคุณแม่นี่จะมีเลขเลขลักครับ
หลายๆช่อง
แล้วก็เลขที่ว่าเอามาจับคู่กับเลขลักนะครับ
อ๋อ
อืม
เลขลักนี่บางทีมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับของคุณแม่เลขลักนี่ก็ไม่มีรุดเหมือนกันครับเป็นเลขเลขติดเลขลักอะไรอย่างเงี้ยว่านี่ครับแต่ว่าของงวดก่อนคุณแม่ก็ได้หกศูนย์
อันนี้หกกับเก้ามันจะได้รักมัน
ครับ
มันก็หกเก้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์หกศูนย์ หกเก้าศูนย์ สามตัว
โอ้เสียงรถดังครับ
อันนี้
อยู่ใกล้ถนนจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ออกเก้าศูนย์เราจะทำ จะทำลบให้
อันนี้ทำทำของงวดนี้เนาะแม่เนาะนี่ทำของงวดนี้
อืม กำลังคำนวณของงวดวันที่
อันนี้คือสูตร
สองมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
เรียนเชิญไป
บอกก็บอกตัว
งวดนี้ที่สี่ก็ห้ารักมัน
อ๋องวดนี้แม่ว่างวดนี้มีที่สี่กับห้าครับเลขลัก
นะ
เลขลักงวดนี้มีสี่กับห้า
อืม
ครับ
อ่าหลักมีสี่กับห้าเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราจับคู่ใช่ไหมครับ
ครับเราจะ
อ่าเดี๋ยวเราจับคู่นะครับ
เอา
เดี๋ยวแม่จะจับคู่เป็นตัวไหนกัน
ได้รักสี่รักสี่ก็เอา ศูนย์ หนึ่ง สาม เอาสี่มาจับคู่ รักห้า หกแปดเก้าเอาห้ามาจับ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สามสี่ หลักสี่ หลักห้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า เนี่ยได้แค่นี้
อ๋ออันนี้ที่แม่จับคู่ออกมาให้ใช่ไหมครับ
ได้นี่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 อันนี้จับคู่ออกมา
อ๋อ
จับคู่ออกมา
อันนี้จับไปคอยแต่อันนี้จับให้ดู
ครับ
สดๆ
ครับ
ตัวเดียวนี่แหละ
จะมี ล่างสามคู่บนสามคู่ใช่ไหมแม่ ล่างสามคู่บนสามคู่
ก็ว่าล่างว่าบนยังไงแต่ว่าบนว่าห้าเอง
ครับ
ห้าสี่ห้า
อืม ก็คือบนบนก็คือบนล่างก็คือล่างใช่ไหมแม่แต่บนนี่จะไม่มาล่าง
จ้ะ
หรือว่ามีมีสิทธิ์มาล่างได้
ไม่ไม่ถ้ามันมาตัวไหนตัวนั้น
อ๋อครับก็คือว่าถ้าของแม่ถ้าออกตรงๆก็ออกตรงๆไม่ได้กลับเลยครับ
อืม
จ้ะ
อย่างงวดก่อนก็ได้หกศูนย์
ไม่ต้องกลับ
ครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างด้วย
จ้ะ
ครับผมครับ
สูตรสูตรคุณแม่เนี่ยทำมานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้ทำตั้งแต่ลูกนั่นปสี่ตอนนี้ลูกนอนเปลอยู่นะ
ทำตั้งแต่ยังสาว
ทำมาตั้งแต่สาวๆตั้งแต่ลูกอยู่ปสี่
ลูก คนใหญ่เรียนปสี่
อ๋อครับ
เนี่ยได้แค่นี้แหละ
สูตรคำนวณแม่ทองพูน
ๆครับแม่
ก็ ถ้ารวมแล้วก็คือจะมีอยู่แค่หกคู่เท่านั้นเนาะค่ะ
แต่สูตรนี้นี่แม่แม่ก็ได้เงินก็มันมาเยอะแล้วนะสูตรนี้
อืม
ครับ
จะมีบน
ก่อนนี้แม่แม่ก็ถูกนักมาจากในสูตรนี้
ถูกเอง <coughs> ก็นี่นะเนี่ยเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์หกศูนย์ มันออกหนึ่งหกเอาหนึ่งหกข้ามก็ได้
บนสามหางล่างสามหาง
ตรงมาจะเรียกว่าเก้าศูนย์หกศูนย์ฉันซื้อเก้าเก้าศูนย์มันออกหกเก้าศูนย์
โอ้งวดที่แล้วก็เข้าหกศูนย์
สูตรของแม่นี่จะมีแต่สองโตเนาะค่ะ
โอ้ นี่
ในสูตรที่แรกนี่ไหมนี่
ดูไม่รู้เลยแม่เอ้ย
มันออกหนึ่งหกเอาหนึ่งหกทำ ก็ได้เก้าศูนย์หกเจ็ด
ครับ
ออกเก้าศูนย์ออกหกศูนย์ออกหกเก้าศูนย์
โอ้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้ งวดที่แล้ว
สามตัวก็เข้ากันหกเก้าศูนย์
โอ้หกเก้าศูนย์ก็เข้า
วันนี้สามตัวมีไหมคะแม่
สถิติ
สามตัวนะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบ สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
เองแล้วก็ศูนย์สามสี่
ตัวเดียวพอเลย
เขียนเขียนสามตัวด้วย
ตัวเดียวเนาะ
อ่าตัวเดียวไปเลยสามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่ให้เพิ่นหมุนไปหมุนมาเนาะคุณแม่เนาะ
เขียนสาม เขียนรถเรื่องเนาะว่า
อ่ะอยู่ติดถนนใหญ่
คุณแม่ถนนเนาะ
เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ
เอาเม็ดเดียวเลยสามตัวสามศูนย์สี่
แต่ถ้าส่วนตัวคุณแม่นี่คุณแม่จะมักตัวใดเป็นพิเศษค่ะคุณแม่
ชอบศูนย์สี่กับสามสี่
ศูนย์สี่กับสามสี่ตัวที่ชอบพิเศษเนาะ
จ้ะ หนึ่งสี่ก็ไม่ค่อยแรงหรอกก็ห้าแปด ห้าหกห้าเก้าจะแรงก็ศูนย์สี่สามสี่
อืม
อืมศูนย์สี่สามสี่นี่คือมาแรงจะแรง อันนี้แล้ว ติดห้านี่แม่มักตัวใดค่ะ
ห้าหกห้าเก้า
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 แต่ว่า ถ้าสังเกตดีๆมีแค่หกคู่ไม่ต้องตัดตัวใดออกเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่หลาย
บ่ต้องตัดเพราะว่ามีแค่หกหางแค่ บนล่างอันอันไหนบนอันไหนล่าง
ก็ให้รวมเลยเพราะว่ามันไม่เยอะ
อ๋อให้รวมเลยบอกอ่ามันไม่เยอะเนาะ
เพื่อเพื่อเพื่อว่าอันนี้ไปล่างแล้วมันมาออกบนมันสิเสียดายเนาะค่ะ
อืม ก็ให้ เอฟ ซี ไปบนล่างเลยเนาะ
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขของแม่นี่ถ้ามาก็คือมาตรงเลยไม่ได้กลับใช่ไหมคะ
อืม ตรงตรงไม่ต้องกลับ อ่ะ
สูตรสูตร
โชว์โชว์ให้ให้แม่โชว์ตัวเลขให้หน่อย
สูตรไปข้างหน้า
กล้องเสีย
อ่ะอันนี้อันนี้คือ จับให้แล้วเนาะค่ะคุณแม่ ตัวที่สีเข้มนั่นคือตัวที่แม่มากพิเศษเนาะจ้ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งทำจริงๆออก
อืม
เดี๋ยวดูเลขหลักของคุณแม่ก่อนที่ให้นะครับ ที่แม่วงกลมเมื่อกี้นี้
ใจ
มีตัวไหนนะครับเห็นวงกลมเมื่อกี้นี้ น้องนิวตัวไหนครับ
สี่ก็ห้า
ที่แม่วงกลม มีตัวไหนครับ
มีสามสี่ศูนย์หนึ่งเอาสี่มาจับ
อ๋อ
นี่
ถ้าก็ลักห้าก็หกแปดเก้าห้ามาจับ
อืมอ๋อนี่นี่นี่
เลขสี่ตัวมีแต่สี่ตัว
ลักมันที่สี่ก็สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ติดห้า ก็ห้าหกห้าเก้าห้าแปด
อืม
อืม
มันจะเอาที่หกก็เก้า เก้าศูนย์เก้าเจ็ดหกศูนย์หกเจ็ด สามตัวเขาหกเก้าศูนย์
ค่ะ อ๋อ อ่ะสี่ตัวที่จะมีสามมีสี่มีศูนย์มีหนึ่งเนี่ย
จ้าเอาสี่
สามารถจับสามตัวได้ได้นี่เนาะค่ะ
เอาสี่เอาสี่มาจับ รักมันที่สี่ก็ห้าเอาสี่มาจับ
ค่ะ ค่ะ
ติดห้าเอาห้ามาจับ
ค่ะ
หมดแล้วที่เก้าก็หกมันอยู่ด้วยกันตรงนี้
ค่ะ
เก้าศูนย์หกศูนย์
อ่ะ นี่นะคะเป็นตัวเลขของ คุณแม่ทองพูนเนาะ
ตัวเลขให้นิว
ตัวเลขของคุณแม่ทองพูนนะคะ
โชว์ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
คุณแม่ก็จะพูดไม่ดังนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะน้องเนียว
ครับ
คุณแม่แกจะไม่ค่อยสบายมันบ่ค่ะ
อัน ครับแกไม่ค่อยสบายครับแล้วก็ประกอบกับเสียงรถดังด้วยครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เสียงรถก็ดังเนาะคุณแม่ก็พูด
ครับ
เราเน้นดูตัวเลขก็ได้เนาะ
ครับเน้นดูตัวเลขครับ เน้นเน้นดูตัวเลข
เน้นมาที่ตัวเลขเด้อ โอเค
ค่ะ เป็นแนวทางแม่ทองพูนนะคะ
แม่ทองคูณ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณแม่ทองพูนหลายๆนะจ๊ะสำหรับแนวทางของคุณแม่ทองพูนนะคะ